สวัสดีค่ะ ป้าจ๋าได้มาเจออีกที่หนึ่งเลยให้พ่อบ้านโจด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  ป้อมทุ่งเศรษฐี ป้าจ๋าให้เบิ่งใกล้ๆแสงมันสิสะท้อน เดี๋ยวป้าจ๋าสิพาย่างเข้าไป ได้อยู่ดอกประมาณนี้ล่ะนี่ อย่าลายตาเด้อ อย่าลายตาเด้อ ป้าจ๋าพยายามแล้ว บริเวณการบันไดกะ ป้าจ๋าว่ามันน่าจะเกี่ยวกัน ในที่ที่ป้าจ๋า อันนี้ก็ต้นจานโบราณพุ้นเด้อ มันน่าจะเกี่ยวกัน นี่ ป้าจ๋าให้เบิ่ง แม้กระทั่งบันไดก็เป็นหินลักษณะที่คล้ายๆกันเด้อจ้ะเด้อ หินลักษณะคล้ายๆกัน รูปทรงจากที่ป้าจ๋า ก็สิเป็นประมาณลักษณะเหมือนป้อมปราการตามชื่อเลยเด้อจ้ะเด้อ เป็นแบบ สมัยพุ้นละ นครวัดนครธมเนาะจ้ะเนาะ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เพิ่นก็บูรณสถาน ประมาณนี้เด้อจ้ะนี่ ประมาณนี้เลยค่ะ ความเกี่ยวเนื่องหรืออิหยัง อันนี้ป้าจ๋าบ่มีข้อมูลให้พี่น้องปานใดเด้อจ้ะ อันนี้ค่ะ ประมาณนี้เด้อจ้ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ มีต้นมะม่วงใหญ่หนึ่งต้น นี่ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ ตามชื่อเลยเด้อจ้ะ นี่ อันนี้ก็เป็นประตู ตรงนั้นก็เป็นลักษณะแบบแยกไปอีกโซนหนึ่งนะ ทางซ้ายก็สิมีช่องทาง มีช่องทาง ลายตาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลายตาหน่อยเด้อป้าจ๋านะ นี่ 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 ป้าจ๋าพามาให้เบิ่ง นี่ ทรงลักษณะตามแบบโบราณเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ ก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะ แต่ละช่องเนาะ ป้าจ๋าให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงเก่า เพิ่นก็มาพัฒนาเด้อจ้ะนี่ อาจสิเป็น นี่จ้ะ ทรงก็ประมาณนี้เลยเด้อจ้ะเด้อ ประมาณนี้เลยเด้อ ประมาณนี้ นี่ นี่ ถ้าตรงใดมันแดดๆ มันก็ มันก็อยากลายหูลายตาเนี่ยเด้อจ้ะ ลักษณะป้าจ๋าอาจสิบ่ได้อ้อมไป รู้สึกว่ามันจะกว้าง ข้างบนก็สิประมาณเดินได้เด้อจ้ะ แต่ป้าจ๋าบ่แน่ใจนะ นี่ นี่ ป้าจ๋าให้เบิ่งรอบๆ เลยค่ะ ฝั่งพู้นจนอันนี้ ยังสมบูรณ์เด้อจ้ะ ยังสมบูรณ์มากๆ เลย อันนี้ค่ะ สมบูรณ์หลายๆ เด้อจ้ะเด้อ นี่ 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 ป้าจ๋าย่างก็อยากลายตาให้เด้อ พี่ๆ น้องๆ ประมาณนี้ นี่ โอ้ย ต้นมะม่วง โอ้ย โทษเด้อ ป้าจ๋าก็จุกจิกจุกจิก แฮงคัก ฝั่งนั้นก็สิคือประมาณนี้ล่ะจ้ะ นี่ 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 ก็สิมาช่องนี้ อันนี้ป้าจ๋าก็บ่ฮู้เด้อจ้ะว่าเพิ่น นี่ลักษณะ ก็สิโยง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 ขึ้นไปหั้นนะจ๊ะ ลักษณะ ป้าจ๋าเขา นี่ ก็โซนพวกก็สิเป็นคล้ายๆ ป้อมค่ะ คล้ายๆ เป็นจุด อันนั้นก็สิเป็นประตูหั้นนะจ๊ะ ก็สิสะท้อนแสงเหลื่อมตาแน่เด้อจ้ะเด้อ พี่ๆ น้องๆ เด้อ นี่ นี่ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่สามเด้อค่ะ ที่ห่างกันพอสมควรค่ะ หม่องนี่ค่ะ ป้าจ๋าว่าห่างกันพอสมควร อิฐ หรือลักษณะ ป้อมตรงนี้ก็สิตรงมาประมาณนี้ ตรงมาประมาณแบบนี้เลยค่ะ ลายตาเนี่ยเด้อ ป้าจ๋าว่าลายตาเนี่ยเด้อ นี่ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็สิตรงกันไปแบบนี้ แล้วก็อ้อมมาด้วยฉาก ป้าจ๋าอาจสิเฮ็ดให้งงเนาะ ป้าจ๋าขยับไวโพดแบบนี้เนาะ ประมาณนี้เด้อ จากซ้าย จากซ้ายแล้วก็วนมาขวา ขวา โทษเด้อ ลายหูลายตา ต้นมะม่วงใหญ่ ใหญ่มาก ลายตาในเด้อจ้ะเด้อ ป้าจ๋าอาจสิบ่ ที่ข้างนอกที่ป้าจ๋าถ่ายให้เด้อ เบิ่งเด้อจ้ะ กะประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลย นี่รอบๆ อันนี้เป็นโซนข้างในเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ยังสมบูรณ์มากเลยค่ะ เพิ่นก็พัฒนา พัฒนาคือกันเลยค่ะ กับโซนผู้คล้ายๆ เพิ่นมาเบิ่งบ่ ป้าจ๋าเดาว่านะคะ ทางวัฒนธรรมเพิ่นเนาะ อาจสิมาบูรณะ อาจสิมาปรับปรุงหั้นนะจ้ะ ให้ เพราะว่าสภาพนี่ดีมากเลยค่ะ สภาพดีมาก แต่ข้างนอกป้ายเพิ่นก็บ่ได้เขียนแบบชัดเจนพอเท่าใดหั้นนะจ๊ะ มีป้ายแต่ในนี่ก็คือฝั่งพุ้นเด้อจ้ะ บ่มีอิหยังบอกที่ชัดเจนหั้นนะจ๊ะ เป็นภูมิพุ้น แต่เป็นแต่ละมุมสี่ทิศนี่ก็สิมีทางออกทางเข้าเด้อจ้ะ มุมนั้น มุมนี้ก็สิเป็นทางออกทางเข้า แล้วก็ย่อมาประตูใหญ่สิมีสองฝั่งที่ตรงกันเลยเด้อจ้ะ ตรงกัน ตรงกันเลยค่ะ กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นี่ ไป ป้าจ๋าพาไปเบิ่งอีก ประตูที่ตรงกันเด้อจ้ะนี่ ฝั่งที่ป้าจ๋าจะเดินออก จากฝั่งทางนู้น เอา เบิ่งแบบลายตา ตรงกันเลยจ้ะ ตรงกันมากเลย มาถึงบริเวณ ลายตาเด้อจ้ะเด้อ ป้าจ๋าขอโทษขออภัยลายหูลายตา นี่ โอ้ย มื้อนี้โชคดีสามชั้น ป้าจ๋าต้องถือ มีโชคหมานแน่ๆ เลย นี่ประตูประมาณนี้จ้ะ นี่ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะ ก็แยกออกมา ป้าจ๋าขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ หลายๆ นี่ มันไปไกลหลายมันก็เหลื่อมตาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ นี่ ประมาณนี้เด้อจ้ะ ป้าจ๋าขอฝากสิ่งดีๆ แบบนี้ไว้ให้พี่ๆ น้องๆ ได้เบิ่งได้ชมนำป้าจ๋าเด้อจ้ะเด้อ ได้เบิ่งได้ชมนำป้าจ๋า ว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะจ้ะเนาะ ใผผ่านไปผ่านมากำแพงเพชร กะมาเลาะเบิ่งได้เด้อจ้ะเด้อ ป้าจ๋าขอบคุณมากๆ นะคะ สำหรับซับสไครบ์ของพี่ๆ น้องๆ ป้าจ๋าย่างกับตาลายเนาะ นี่ ป้าจ๋ากะสิลาด้วยอันนี้เลยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆ ค่ะ